สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออลิสาค่ะ ตอนนี้หาเงินทำหนังเกี่ยวกับชุมชนเก็บของเก่าที่ขอนแก่นค่ะ ส่วนใหญ่ที่ชุมชนเป็นคนเก็บของเก่าค่ะ เขาทำงานเยอะ เขาทำงานประมาณ8ชั่วโมงที่วันเดียวก็8ชั่วโมงกว่า แต่เขามีเงินน้อยค่ะ ก็หลายคนมีหนี้ด้วยค่ะ ก็ตอนนี้ตอนเขาเก็บของเก่าเขาต้องให้คนอื่นทำ แต่เขาสนใจทำเอง ถ้าเขาทำเองก็เขาจะมีเงินมากกว่าค่ะ ก็หนูอยากไปช่วยเขา ก็อยากไปที่ขอนแก่นก็อยู่ใกล้ๆเขา แล้วก็ช่วยเขาหาเงินทำ center เป็นรีไซเคิลค่ะ แล้วก็ตอนเขาทำหนูจะถ่ายหนังด้วยค่ะ ตอนนี้หาเงินเพื่อ research ก็ต้องหาข้อมูล ก็ตอนอยู่ที่อเมริกาก็คุยกับคนที่นู่นก็ไม่ได้ค่ะ ก็มันลำบาก ก็ต้องออกไปที่นู่นก็อยู่ใกล้ๆชุมชน แล้วก็ตอนอยู่ที่นู่นก็จะได้คุยกับคนได้สร้างความสัมพันธ์กับคน แล้วก็จะได้หาเงินง่ายกว่าค่ะ ก็ตอนนี้หาเงินเป็นเพื่อออกไปที่นู่นซื้อตั๋วเครื่องบินได้ แล้วก็ได้อยู่ใกล้ๆ แล้วก็ได้มีประชุมด้วยค่ะ